อยู่ตลาดไทยครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ละ โอ้โห เจ็ดสิบโลครับ เบิร์ด ครับ <laughs> โอ้โห เบิ่งอยู่ละครับบรรยากาศอยู่ตลาดไทยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ข้าวโพดสวยๆ อือหือ
แจ๋ว
แจ๋วครับ
เบิร์ดเบิร์ดใส่กลางให้ดูสักสามกิโล
อือหือ กำลังลงข้าวโพดใหม่ๆครับ โอ้โห พี่น้องเลย ข้าวโพดสวยๆครับ ข้าวโพด สดๆเลยครับ อ๋อ นี่แหละครับ บรรยากาศที่ตลาดไทยครับพี่น้อง
ใส่กระนุนให้เขานะ
อือหือ
ใส่กลางใช่ป่ะ
อืม เหมือนเดิมครับ
ใส่ใส่
แจ๋วครับพี่น้อง บรรยากาศที่ตลาดไทย เหมือนเดิม โอ้ ข้าวโพดหวานครับพี่น้อง มาเบิ่งกันได้ที่ตลาดไทย เป็นอีกกล้องหนึ่งครับ ร้านเจ๊แต๋ว พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ อืม อืม ฮะครับ ผมมีอย่างไรครับ ให้เบิ่งข้าวผัดข้าวโพดอยู่นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย อืม นะครับ บรรยากาศที่ตลาดไทย